สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรื่องงานยามดีก็คุณลูกค้านะครับ คุณพี่เสกสรรนะครับ มารับรถวันนี้ ผมขออนุญาตสอบถามนิดนึง ลูกค้ารู้จักทางเต็นท์ยีนของเราได้ยังไงครับ
อ๋อพอดีขับรถผ่านนะครับ เจอรถ ดูสวยๆดีก็เลยลองเข้ามาดู
ครับผมแล้วไป
เขาดูหลายหลายหลายที่แล้ว
ครับผมครับยังไม่ถูกใจใช่ไหมครับมาถูกใจที่นี่
ไม่ถูกใจมาถูกใจที่นี่
ครับผมแล้วการดูแลการบริการของทางเต็นท์เราเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมาก
ดีมาก
ครับผมก็วันนี้ได้รถที่ถูกใจนะครับ
ถูกใจ
ครับ ก็ขออนุญาตสอบถามนิดนึงเห็นว่าลูกค้าเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของทางช่องทางออนไลน์ซื้อขายช่องทางออนไลน์ แล้วเจอพวกมิจฉาชีพเป็นยังไงบ้างครับ ขออนุญาตเปิดประสบการณ์ให้ทางเรานิดนึง
นี่มันจะซื้อรถ
กลัวผิดเลยไม่กล้าซื้อในใน
ในในใน
โทรศัพท์เลยต้องมาที่เต็นท์เองค่ะ
อ๋อครับผม
ต้องมาที่เต็นท์โดยตรงเลย
ครับผมพอมาถึงที่เต็นท์แล้วก็คือมีความน่าเชื่อถือนะครับ มีรถจริง มีเรื่องรถจริงให้ลูกค้าดูนะครับ ก็คือไม่หลอกกัน ก็เป็นประสบการณ์นะครับ ก็ฝากไว้ว่าลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับ มีรถจริงให้ดู มีเล่มจริงให้ดู ก็สามารถเชิญชวนมาที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์ของเราได้เลยนะครับ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตี วันนี้ก็กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้ม ดุดัน ไม่เกรงใจใคร